แล้วนะคะ setting ร้านไปแล้วบางส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา pick up plan pick up plan คืออะไร pick up plan ก็คือ plan ที่เราจะต้องชำระเงินเขานะคะ ใน Shopify เนี่ย เราจะชำระเงินกับแพลตฟอร์มนี้นะคะ เป็นแบบรายเดือน เป็นแบบรายเดือนนะคะ ในทุกๆเดือนเนี่ย เราจะชำระใน basic เนี่ย เราก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยูโรต่อเดือนนะคะ ต่อเดือนนะคะ ตกประมาณเดือนละประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ค่า ค่าแพลตฟอร์ม Shopify เนาะ แต่อย่างที่พิมพ์บอกว่ามันมีโปรโมชั่นว่าใน สาม เดือนแรกเนี่ย เราเนี่ยจ่ายแค่ หนึ่ง ยูโรเท่านั้น หนึ่ง ยูโรเนี่ยก็คือประมาณ สี่สิบ บาท หรือประมาณ สามสิบหก บาท โดยประมาณนะ ณ ตอนนี้นะ พิมพ์คิดว่าประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยใน สาม เดือนแรกเนี่ยก็คือประมาณ เก้าสิบ วันนะคะ เราจ่ายแค่เดือนละ ประมาณ สามสิบหก บาทเนี่ย ซึ่งมันถูกมากๆสำหรับการที่จะ build บริษัทขึ้นมาหรือว่า build แพลตฟอร์มเว็บไซต์ออนไลน์ของเราขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันมีความเสี่ยงหลายอย่างหนึ่งทำทั้งลงแรงนะคะ ลงเงินค่ายิง ad ค่านู่นนี่นั่น ค่าการตลาด ค่าคอนเทนต์ต่างๆนะ ถ้าเกิดว่าลงค่าแพลตฟอร์มรายเดือนไปด้วย ค่านู่นนี่นั่นไปด้วยอ่ะ แล้วมันไม่สามารถไปต่อได้เนี่ย เราก็จะจมอยู่กับตัว รายจ่ายเยอะมากๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ยโปรเนี้ยดีมากๆ พิมพ์ก็เลยอยากที่จะแนะนำทุกคน ถ้าใครสนใจอยากจะทำพวก drop shipping นะคะ print on demand นะคะ หรือมีสินค้าอยู่ที่ที่ตัวเองแล้วนะคะ ผลิตเองงานแฮนด์เมดต่างๆ อยากที่จะไปขายทั่วโลก หรือว่าเคยไปเปิด Etsy แล้วนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดขายบน Etsy ได้ต่อ หรือว่าโดนปิดร้านไป ก็ลองมาขายบน Shopify ดู แล้วก็ลองทำการตลาดเหมือนที่เราทำการตลาดบน Etsy นั่นก็คือยิงแอดนั่นเองเนาะ หรือว่าเราจะเปิดคอร์สสอนหนังสือนะคะ เปิดคอร์สออนไลน์ หรือจะขายเป็น digital product ก็ได้นะ ครอบคลุมหมดแล้วก็ค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่ามันเป็นเหมือนการหยิบจับแอปพลิเคชันโน้นนี่นั่นนะคะ เอามาใส่ในหน้าเว็บไซต์ของเรา ซึ่งง่ายมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลงลึกเกี่ยวกับแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่เอามาติดตั้งนะคะ โอเค วันนี้พิมพ์ก็จะขอแนะนำนะคะ เป็น Basic Plan นะ เพราะว่าเป็นอ่าเป็นอ่า plan ที่คนนิยมใช้ที่สุด และพิมพ์ก็ใช้ตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้นะคะก็จะมี Shopify Plan ด้วยนะคะ ราคาก็จะ หกสิบเก้า ยูโรต่อเดือนนะคะ แล้วก็ Advanced Plan ก็ราคาประมาณ สองร้อย กว่า ประมาณเกือบ สามร้อย ยูโรต่อเดือนนะ ก็อย่างที่บอก plan ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ราคา หนึ่ง ยูโรเท่านั้นนะคะ ใน สาม เดือนแรกเนาะ ทั้งหมดนี้เนี่ยพิมพ์แนะนำเป็นตัว basic นะคะ ตัว basic ตัว basic นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมี staff นะคะได้ สอง คนนะ หรือว่าเราจะหา partner มาทำด้วยกันก็ได้นะคะะซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างที่จะละเอียดเยอะแยะมากมายนะ หลายขั้นตอนนะ อย่างเช่นเราทำเว็บไซต์ด้วยผลิตสินค้าด้วยทำการตลาดด้วย บางคนอาจจะทำไม่ไหวคนเดียวนะ ก็หาเพื่อนมาร่วมทำด้วยก็ได้นะ อันนี้ก็สามารถที่จะมี staff ได้ สอง คนก็คือสามารถเข้ามาดูแลเว็บไซต์ของเรานะคะ ได้เพิ่มอีก สอง คนนั่นเองนะอ่ะวันนี้เนี่ยพิมพ์ก็จะ pick up plan ตัวนี้นะคะ ก็คือ plan ที่มีคนนิยมมากที่สุดนั่นก็คือ basic plan นั่นเองเนาะ ก็ choose a plan นะคะ เป็น basic นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีราย จ่ายทั้งปีเลยนะคะ จ่ายทั้งปีก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะ หรือว่าจะจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ ก็จะมีบิลเข้ามาทุกๆเดือนนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า you can change or cancel plan นะคะ anytime anytime เลยเนาะ ก็แปลว่าสมมุติว่าพิมพ์จะสมัครตัวนี้นะคะ แล้วก่อนวันที่ เก้า เนี่ย ถ้าพิมพ์ไม่อยากที่จะไม่อยากที่จะเปิดร้านต่อแล้วนะ พิมพ์ก็จะต้องยกเลิกนะคะ หรือปิดร้านนะคะ ก่อนวันที่ เก้า นั่นเอง พิมพ์จะได้ไม่ต้องจ่าย สามสิบสอง ยูโรตรงนี้นะคะ นั่นเองเนาะ โอเค ซึ่งตรงนี้นะคะ พิมพ์ก็จะ pick up plan นะคะสำหรับสามเดือนแรกนะคะ ก็จะจ่ายไปทุกเดือนเดือนละ หนึ่ง ยูโรนั่นเองนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย พิมพ์ก็ confirm bill ค่ะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะ sub subscribe ตรงนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็ pick up plan เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าใครอยากจะเข้ามาตรงนี้เนี่ย อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ เราอยากเข้ามาในหน้านี้นะคะ หน้านี้คือหน้า setting นะคะ หน้า setting เนาะ เดี๋ยวเราจะกลับไปนะคะ setting เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ setting เนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น set up guide นะคะ ตอนนี้เราก็มี add your first product แล้วนะคะคัสตกแต่งหน้าเว็บไซต์ของเราแล้วนะ ต่อไปเราจะต้อง add page ต่างๆ เพจต่างๆ คืออะไรอย่างเพจ contact us เพจ policy ต่างๆนะคะ แล้วก็ส่วน detail ต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อนะ ที่มันยังไม่ขึ้นสีเขียวนั่นเองนะคะ โอเคนะ ใครอยากมาตรง setting เมื่อกี้หน้าล่าสุดก็คืออันนี้นะคะ ก็จะเป็น detail ต่างๆ เกี่ยวกับร้านของเรานั่นเองนะคะ อ่ะ มีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ ก็จะมีโปรไฟล์ของเรานะคะ detail ของอของร้านของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีพวกชื่อร้านของเรา เบอร์โทรศัพท์ อีเมลที่ใช้สำหรับติดต่อกับลูกค้า หรือว่าลูกค้าสามารถมองเห็นอีเมลของเราเนาะ แล้วก็ plan นะคะ plan ที่เรา pick up ไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ plan ของเราคืออะไรก็คือ หนึ่ง ยูโรตรงนี้นะคะ เมื่อเรานะคะอยากที่จะหยุดปิดการปิดการเปิดร้านนะคะ เราก็กดตรงนี้ได้เลย หรือเราจะเปลี่ยน plan ต่างๆ เราก็กดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คืออตอนที่เราจะมา cancel นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้อง cancel ร้านหรือว่าปิดร้านชั่วคราวเนาะ ต่อไปนะคะ เราก็มาตรงคำว่า bill b bill นะคะ อ่ะ อันนี้พิมพ์ก็ได้ set up bill ไปแล้วนะคะ ก็คือจะจ่ายผ่านวีซ่าทั่วไปก็ได้นะคะ ก็คืออจะมีค่ารายเดือนใช่ไหมหนึ่งยูโรเนี่ยเขาก็จะตัดผ่านบัตรตัวนี้ไปเลย หรือว่าคุณจะ add เพิ่มนะคะ บัตรอื่นๆ ก็ได้หมดเลย บัตรเครดิตเครดิตอะไรได้หมดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เราก็ทำกันไว้แล้วตั้งแต่ข้างต้นตอนที่พิมพ์ซื้อตัวอ่าซื้อตัวโดเมนนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ user นะคะ ก็ที่พิมพ์บอกเมื่อกี้ไงว่าเราสามารถที่จะ add staff หรือว่า add เพื่อนเข้ามานะคะ add เพื่อนเข้ามาที่จะเพื่อนหรือพนักงานของเราเข้ามาในร้านเพื่อที่จะทำทุกอย่างเหมือนกับเรานี่แหละแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะสามารถดูแลหลังบ้านช่วยเราดูแลอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามี staff อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ช่วยลงลงสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ร้านของเราหลังบ้านนะคะ เป็นส่วนสมาชิกการเข้าถึงนั่นเองเนาะต่อไปก็จะเป็นส่วน payment อ่า payment ตัวนี้เนี่ยก็ อย่างหลายคนเนี่ยก็จะใช้ตัว PayPal นะคะ อย่างถ้าเกิดว่าเรามี PayPal เราก็จะใช้ PayPal ด้วย บางคนไม่มีก็อาจจะไม่ได้ใช้ บางคนอาจจะ setting เป็นตัว Shopify Payment นะคะ อันนี้พิมพ์ setting เป็นตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ได้ Shopee เอ่อไม่ไม่ได้เป็น Shopify Payment นะ พิมพ์ Shopee เอ่อ setting เป็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกค้านะคะจะชำชำระนั่นเองนะ หน้า Check Out ก็คือหน้าที่พอลูกค้า add to cart เสร็จใช่ปะแล้วลูกค้าจะต้องชำระเงินน่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะเห็นนะ ก็จะมีพวกแบบเราสามารถอัปโหลดตัวโลโก้ฟอนต์อะไรตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้สามารถไปดูแล้วก็ทำต่อในหน้าดีไซน์เว็บไซต์ได้นะคะ สามารถคลิกตรงนี้นะแล้วเราก็เดี๋ยวไปเพิ่มเติมในส่วนของหน้าเว็บไซต์ก็คือหน้าที่ลูกค้าจะจ่ายตังค์เนาะก็เราสามารถไปเพิ่มโลโก้นะคะแบนเนอร์ต่างๆ ได้เลยนะเพื่อความสวยงามเนาะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ สามารถเพิ่มเติมได้เนาะ theme color ต่างๆนะคะะสามารถที่จะดูได้นะ อันนี้ถ้าอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมเราก็ใส่ได้ หรือว่าจะจะให้มันเป็นแบบนี้ original แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น detail นะคะ contact ของลูกค้าจำเป็นไหมจะต้องเอาเบอร์โทรด้วย หรือเอาแค่อีเมลก็พอแล้วนะคะ อันนี้ได้หมดเลยนะคะอ่ะแบบนี้นะคะอ่ะพิมพ์ใช้แค่อีเมลก็พอนะคะ ส่วน detail นะคะ customer information ตรงนี้นะ เราจำเป็นไหมจะต้องใช้ full name นะคะ เราก็อ่ะโอเคนะ company name ต้องจำเป็นไหมนะคะ หรือว่าตัว address เนี่ยต้องจำเป็นไหมนะคะ คือถ้าจำเป็น ถ้าไม่จำเป็นเราก็บอกว่าไม่ต้องใส่มาก็ได้นะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็ shipping address นะคะ shipping address and number นะ อ่ะ อันนี้ก็ไปดูว่าเราจำเป็นต้องใช้ไหมเราขาย product เป็นอะไร ถ้าจำเป็นต้องใช้เราก็ต้องมีไว้นะคะอ่ะต่อไปนะคะ order พิมพ์ก็เปลี่ยนเป็นตามนี้ละค่ะ เป็น auto นะคะ ใครจะมาเพิ่มอะไรตรงนี้คุณสามารถดู detail แล้วก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะปล่อยไว้เป็นประมาณนี้ละกันนะคะอ่ะแล้วก็เซฟไปก่อนนะ เรายังไม่มี Shipping and Delivery ปล่อยผ่านก่อนนะคะ ยังไม่ setting นะคะ Tax ก็ปล่อยผ่านก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำ Local โอเค Checking นะคะ ก็ไม่มีอะไรต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้ก็ปล่อยผ่านนะคะ ไม่มีอะไร อันนี้ก็ปล่อยผ่านเหมือนกัน ยังไม่ทำเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน เดี๋ยวเราจะมา add กันในอนาคตนะ พวกแบบ Pop up เอ่ยนะคะเอ่อ email marketing เอ่ยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาอัพกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมา add ตัวเอ่อแอปต่างๆเข้ามาในร้านก็ขึ้นอยู่กับว่าเราขายอะไรเนาะ โอเคนะคะ โดเมนของเรานะคะนะคะ แล้วก็เป็น customer ตรงนี้ก็อ่าตรงนี้ก็ปล่อยผ่านก่อนนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้นะคะ เราก็ add โลโก้เข้ามานะคะ โลโก้ของเราเนาะอ่าแล้ว
โกเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์นะคะ ที่เราจะไปออกแบบนะคะอ่ะเราสามารถออกแบบให้ฟิตตามนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวพิมพ์ขอเลือกนะคะ อันนี้ใช้ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่า ต้องดูอีกทีนึงอ่าต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะอ่า remove ไปก่อน แล้วก็ add เข้ามาใหม่นะอืมเราลองใช้อันนี้ดูนะคะ โอเคนะอ่ะโอเค ได้นะคะ จริงๆ ตรงนี้ก็มีไซส์กำกับไว้นะคะ เป็นพิกเซลนะคะ ก็สามารถออกแบบไซส์ตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็อัปโหลดลงมานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีนะคะของเว็บไซต์ของเราสีหลักแล้วก็สีรองนะคะ สามารถนำโค้ดนะคะ โค้ดสีมาแปะตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะพิมก็นำนะคะแล้วก็กดเรียบร้อยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นสีหลักแล้วก็สีรองนะคะ เสร็จตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีรองลงมาอีกนะ อันนี้สีหลักสีรอง โอเค ก็คือจริงๆเราสามารถเลือกได้หลายสีนะ เราสามารถเอาสีมาใส่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น brand color สีของเราเนาะะเดี๋ยวพิมพ์จะเลือกใส่อีกตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีหลักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสีรองนะะตรงนี้พิมพ์อยากจะลบออกนะคะ เป็นสีขาวได้นะคะ เป็นสีอื่นๆเนาะ ต่อไปก็จะเป็น cover image เนาะ อันนี้คุณสามารถเลือกได้มากกว่านี้นะ หรือว่าคุณจะไม่ใส่เลยก็ได้นะ อันนี้เป็น เป็นคร่าวๆเฉยๆนะคะ อ่า แล้วก็ตรง cover image นะคะ อันนี้ก็จะมีไซส์นะคะกำกับไว้ด้วยนะ ถ้าใครอยากรู้ตอนออกแบบดีไซน์นะ ว่าจะต้องใช้ไซส์นี่นะคะ เป็นไซส์นะคะ ที่เราออกแบบ แล้วก็รอดาวน์โหลดสักครู่นะคะ แล้วก็หยิบมาใช้นะคะ เข้ามาใช้งานที่นี่ได้เลยนะคะ อ่ะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เสร็จตรงนี้นะคะ มันมีให้เลือกด้วยนะว่าจะเท่าไหร่ พิมพ์คิดว่าไซส์ประมาณนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น sub อ่า เกี่ยวกับ bio นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเอามาใส่เนาะ มันใส่ได้กี่คำเอ่ย สิบ แล้วก็ add social media link นะคะ ก็ไป copy link social media ของร้านของเราสมมุตินะ อันนี้พิมพ์สมมุติไป อันนี้ก็เป็น Instagram นะคะ แล้วก็ใส่ลิงก์ลงไป อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ กด save นะคะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เห็นไหมเราก็ดันไปหลายตัวเนาะ ตัวนี้เขาอยากให้เราใส่ด้วยเพื่อที่จะให้มันสวยๆนะ ขึ้นมาเป็นสีเขียวๆเนาะ อ่า พิมพ์ก็จะใส่ด้วยละกันเพื่อให้มันขึ้นเป็นสีเขียว เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาอันนี้มาใส่ตรงนี้ อืม อ่า โอเคนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูซิ ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ นี่นะคะ นี่เนาะ นี่ guideline ของเราตรงนี้นะคะ add ครบหมดแล้ว ต่อไปก็เป็นส่วน detail อื่นๆนะคะ ซึ่ง ซึ่งพิมพ์ถ้าเกิดว่า อ่า ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบแก้ไขพิมพ์ก็จะผ่านไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกออเดอร์นะคะ อืม ต่อไปก็จะเป็นพวก อ่า Data ต่างๆนะคะ พวกเพจ พวกอันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เป็น automatic ที่มีอยู่แล้วนะคะ ภาษานะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดขายอยู่ในต่างประเทศเนาะ แล้วก็เป็นประเทศภาษาที่สาม บางทีเราอาจจะเพิ่ม อ่า ภาษาขึ้นมาใน อ่า ร้านของเราก็ได้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นตัว policy นะคะ ตัว policy ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยไปอัพหน้าเพจนะคะ บนหน้าเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะ อ่ะ ก็กดตรง policy ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมา
เพจนะคะ ที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ แล้วเราก็จะมา add page นะคะ อ่ะ เราก็จะมาเปิดอีกหน้าขึ้นมานะคะ ตรง setting ตรงนี้นะ ที่เดิมเลยนะคะ ใครมีข้อมูลอยู่แล้วคุณก็กรอกข้อมูลของคุณก็ได้นะ เสร็จทีนี้พิมพ์จะมาเขียนตรง refund policy นะคะ ก็คือลูกค้ามีปัญหาอะไรอยากจะ refund นะคะ เสร็จแล้วพิมพ์ก็จะกดตรง create อ่า form template อันนี้ขึ้นมา มันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็กดคลุมดำ copy อย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มา paste วางตรงนี้ เสร็จทีนี้เราก็อ่านข้อมูลตรงนี้เลยค่ะทุกคน อ่านข้อมูลตรงนี้อย่างเช่น อ่า ด้านบนสุดนะ ด้านบนสุดก็จะบอกว่า we นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสมมุติว่าเราเปิดร้านเป็นร้านขายเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้อะไรต่างๆเนาะ แล้ว เอ่อ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะให้เขาเนี่ย เอ่อ สามารถคืนของได้ถ้าเกิดของมีปัญหาภายใน สามสิบ วัน อ่า อารมณ์ประมาณอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้ช่วยแย้งหรือว่าช่วย เอ่อ ต่อสู้กับ เอ่อ ลูกค้าของเราได้นะ ในเรื่องของ เออ ลูกค้าอยากคืนของแล้วเราไม่อยากคืนของ เราก็บอก เอ้ย เรา มันเกินไปแล้ว มันเกินไปเป็น สามสิบ สามสิบเอ็ด วันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย จริงๆเราจะให้คืนภายใน สามสิบ วัน มันเกินแล้ว ดังนั้นเราก็เลยจะไม่ขอรับคืน อะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งเวลามีข้อพิพาทพวกแบบ payment ต่างๆ กับ PayPal หรือกับ เอ่อ กลุ่มลูกค้าเนี่ย เราสามารถเอาตรงนี้ไปยืนยันด้วยนะ ได้ว่าเรามี policy นะ ว่า เออ ลูกค้าได้ทำตามนี้ หรือตรงไหนที่มีข้อที่ เอ่อ เราอยากเพิ่มเติม เราสามารถเพิ่มเติมไปได้ อย่างเช่น สามสิบ วัน มัน มันเยอะไป เราอาจจะเปลี่ยนเป็น สิบสี่ วัน อารมณ์อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เซฟนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ได้หน้า policy เรียบร้อยแล้วนะ พิมพ์ก็จะเพิ่มอีกหน้าหนึ่ง เดี๋ยวไปดูซิมีหน้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็จะมีหน้านี้ หน้าธีม ต้องใช้เหรอ โอเค เดี๋ยวพิมพ์คิดว่าพิมพ์จะใช้หน้านี้ ดูซิ มีเป็น contact information blah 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 Shopify อันนี้คือคงไม่ได้ใช้แน่เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวลองดูหน้านี้นะคะ อ่ะ create ขึ้นมา อันนี้เป็น theme policy โอเค เดี๋ยวพิมพ์จะใช้ตัวนี้นะคะ theme and service นะ อ่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าไปทำอะไรเหมือนกันนะคะ ก็ ก็เขียนมา <laughs> ก็เอามานะคะ โอเค ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็ อ่ะ เป็น อะไรที่มันจำเป็นก็ไม่จำเป็นก็ตัดออกก็ได้นะ อันนี้พิมพ์ทำให้เป็นอันนี้เฉยๆนะ ก็ overview นะ this website นะคะ by อ่า พิมพ์ digital shop นะ blah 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 โอเคเนาะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนคล้ายๆ about our shop แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับเว็บไซต์ service theme อะไรประมาณนี้เนาะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเราก็เขียนขึ้นมาเองนะคะ เขียนขึ้นมาเอง อันนี้ก็คือ เอ่อ แนะนำในส่วนที่มันมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้หน้า contact us นะคะ ก็จะไม่มีอะไรนะ เราสามารถเพิ่มหน้า about us ตรงนี้ได้นะคะ หน้า about us เนี่ย เนี่ย อืม ไหนอะ contact information ตรงนี้เราสามารถเพิ่มไปได้นะ มันก็ถ้ามี create form template ก็แสดงว่าเขาจะเอาเนื้อ เอาข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของเราที่เราเคย เคยใส่ไว้ตั้งแต่ต้น อย่างเช่นพวกอีเมลอะไรอย่างเงี้ย ชื่อร้านเห็นไหม เขาก็จะใส่มาเลยเนี่ย เนี่ย ชื่อร้านต่างๆ อีเมลของเราเนี่ย ชื่อร้านของเรา by เห็นไหม เขาจะเขียนมาให้ เขาจะเอา inform information จากตั้งแต่ต้นตอนที่เราออกแบบอะ เอ่อ อีเมลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม เรียบร้อย เสร็จทีนี้เราก็ได้มาแล้วสามหน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาหน้าหน้าแรกเห็นไหมอ่า ตรง add page เนี่ยก็ done แล้วเห็นไหมต่อไปเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะคะ อ่า เป็นตัวนี้อ่ากดเข้ามานะคะ กดเข้ามา อ่า ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้เราได้ทำการอะไรแล้ว เราได้ทำการใส่ตัวเพจเข้าไปใช่ไหมเราจะมา add ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้มีหน้าอะไรเอ่ยที่เรา add เข้าไป add ตรงนี้หน้า main footer พิมพ์พิมพ์จะเดี๋ยวลองดู footer อ่ะ เป็นนะ footer menu main menu อ่ะ footer ละกัน ก็คือหน้าที่อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะโอเค แล้วก็ add นะคะขึ้นมา ก็จะเป็นเมื่อกี้เป็น policy ใช่ไหม return policy พิมพ์จะ add แค่หน้า return policy เท่านั้นนะ มันจำเป็น แล้วก็ไปที่อ่ามันจะอยู่ที่เพจนะคะ เมื่อกี้เรา add ไปที่เพจเนาะ นี่ไง return policy โอเค เรียบร้อย แล้วก็จะเพิ่มอีกอันก็คือหน้า contact นะคะ เป็นหน้าเพจนะคะ เป็นหน้านี่ contact โอเค เรียบร้อยนะคะ นะคะ แล้วก็กด save นะคะอ่ะเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะขอดูหน้าเว็บไซต์ของเราหน่อย อ่ะ เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อะไรเพิ่มเติมที่เราอยากให้มีก็ทดลองเล่นได้นะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็โดเมนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อันนี้เนาะที่มันยังหามันยังเป็นอ่า draft อยู่นะ อ่ะก็จะเป็นอีเป็นเรื่อง detail เกี่ยวกับร้านของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามา อ่าเดี๋ยวพิมพ์จะเอานี่นะคะสำหรับใครหลายคนที่เกิดปัญหาเนาะ เกิดปัญหาว่าทำไมร้านของเราเนี่ยมันให้ขึ้นว่ากรอก password นะคะ กรอก password ใช่ไหมมีคน inbox มาถามพิมพ์ด้วย ว่าทำไมดูไม่ได้เราจะเอา password ออกที่ไหน password จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรง Sales Channel นะคะ แล้วก็ online shop ล่วงเลยมาตรงนี้นี่นะคะ หน้าตรงนี้นะ นี่นะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เนี่ยมันจะมี password protection อยู่ ให้กดออกนี้ ก็ไม่ต้องกรอก password ก็คือสามารถดูได้เลยนะคะ อ่า นี่ title นะคะ อันนี้น่าเป็น เอส อี โอ นะทุกคน เอามาใส่ เอามาใส่เลยนะคะ เขามีจำกัดตัวอักษรอยู่นะ อันนี้ เจ็ดสิบ นะ เป็น title นะ อันนี้เป็นตัว description นะคะ เกี่ยวกับธุรกิจของคุณเอามาใส่นะคะ อันนี้ก็เป็น social media image นะคะ อ่ะ ก็เอามาใส่นะคะ add มาได้เลย นี่ site ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตอนไปออกแบบไปออกแบบได้เลยนะคะ ตามนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น Google Analytics นะคะ ก็ ก็สามารถที่จะ connect เข้ามา หรือเอาโค้ดมา paste วางตรงนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปก็สามารถ set up Facebook ได้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะขายของนะคะ มีตะกร้านะคะ ให้ ซื้อของออนไลน์นะคะ ในโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram ต่างๆนะคะ โอเคนะ แล้วก็เอา password ออกแล้วทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวกลับไป View Store ของเรานี่นะคะ เรียบร้อยนะ อันนี้ก็คือร้านของเรานั่นเอง เมื่อกี้เราได้กรอกอะไรไปนะคะ บ้างนะคะ อ่ะ ก็อันนี้ Instagram อีเมล นะคะ อันนี้เป็น Category Contact ต่างๆ เนาะ นี้กันนิดนึงนะคะ กันนิดนึงนะ เราก็จะมีนะคะตัว Home นะ เขาก็ไกด์มาให้อีกแล้ว Get your first sale นะ ก็เหมือนเป็นอ่าเป็น challenging นะ ว่าเออให้ให้ได้อ่าออเดอร์นะคะ ภายใน สิบ ออเดอร์เนี่ย นี่นะคะ ภายใน สิบ ออเดอร์เนี่ย นี่นะคะ ก็ทำอะไรบ้างเพื่อให้ได้ สิบ ออเดอร์แรกนะคะ เริ่มแรกก็แชร์นะคะ your online store ก็ไปแชร์ในไหนบ้าง Instagram นะคะ อันนี้ก็คือเขาช่วยใน trick นะคะ เทคนิคนะคะ ที่จะให้เราเนี่ยสามารถได้ออเดอร์นะคะ แรกๆนะคะ อันดับแรกก็คือแชร์นะคะ แชร์ร้านค้าของคุณแชร์ทั้งร้านเลยนะ ไม่ได้แชร์แค่ชิ้น สอง ชิ้นหรือแชร์ Product นะ แชร์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ Instagram TikTok Facebook นะคะ ต่างๆนะ แล้วก็ offer discount นะคะสำหรับลูกค้าคนใหม่ๆ หรือว่าเอาเอาพวกโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยไปแจกต่างๆนะคะ อ่า อันนี้ก็tab bar นะคะ ให้ขึ้น tab bar offer นะ ก็คล้ายๆแบบนี้ welcome to our store เราก็อาจจะขึ้นแถบบาร์แบบนี้พอเปิดมาที่หน้าร้านของเราอาจจะเขียนว่าอาจจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปเขียนว่านะคะ เปลี่ยนไปเขียนว่า เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดู อ่ะ เปลี่ยนไปเขียนว่า free shipping อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะไปเปลี่ยน ก็เข้ามาที่หน้าร้านของเรา อ่า เราก็จะไปเปลี่ยนว่า เราก็คลิกตรงนี้เลยนะคะ คลิกจากตรงบาร์ตรงนี้เลยนะ อันไหนที่เราทำได้เราก็ทำไปเลยนะ อ่ะ เนี่ย คลิกตรงบาร์ตรงนี้ จาก welcome ก็จะบอกว่า to our store we are offer อ่ะ free delivery อ่ะ delivery นะคะ นี่ นี่ แบบนี้ แล้วก็เซฟไป อ่ะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือแบบพอพอมันมาถึงหน้าแรกอะ่ะ เออเขาก็ นี่เห็นไหม ก็ไม่เปลี่ยนนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็น customer email email list นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ก็ไปทำเพิ่มเติม อันนี้เรายังไม่มี add customer เลยนะ ก็อาจจะต้องรอ customer รอไปไปทำการโปรโมทแล้วเดี๋ยว customer ก็จะเข้ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ learn about social media ต่างๆนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะต้องแบบไปโปรโมทก่อน ไปให้คนเข้าร้านก่อนนะคะ แล้วก็ sell นะคะ Product ของเรา on social media เป็นไง ขาย Product ของเราบนโซเชียลมีเดียนะคะ Google Facebook TikTok blah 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 นะคะ add นะคะเพจของเราหรือ brand story ของเรานะอ่ะอันนี้ก็เป็นไกด์นะคะ อันนี้พิมพ์ complete ไปละอันหนึ่ง ทุกคนไปทำทำตามนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น guide step ต่างๆ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ ที่เหลือทุกคนนะคะไปเพิ่มเติมนะคะ ก็คือหลังจากนี้เราก็ไปทำร้านของเราให้ดูน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือร้านของเราเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะทุกคน add to cart เข้ามา add to cart นะเรามาลองสั่งซื้อเสื้อผ้าของเราดีกว่านะคะ วาย ทู เค เสื้อผ้าของเรา add to cart เข้ามา มาดูซิอ่ะไป view cart นะ เห็นไหม ก็จะมีให้จ่ายตังค์นะคะ มีให้จ่ายตังค์อ่ามีเป็น check out นะคะ จ่ายตังค์ อันนี้พิมพ์ add เป็นแค่ PayPal ตัวเดียวนะ อ่า อ่า แล้วก็พิมพ์ชื่อนะคะ ที่อยู่อีเมลนะคะ แล้วก็สั่งซื้อเสื้อผ้าของเราได้เลยทุกคน จบแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็คือร้านค้าที่เราเปิดนะคะ ร้านนี้นะของเรานะ ก็ที่พิมพ์เปิดเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูเนี่ย ก็คือสามารถนะคะ ขายของแล้วก็ จ่ายตังค์ผ่านหน้าเว็บไซต์ พอลูกค้าสั่งซื้อของปุ๊บนะคะ เราก็เป็นไงส่งของปั๊บเลยนะคะ ให้กับลูกค้านั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็วิธีการเปิดร้านง่ายๆนะคะทำเว็บไซต์สวยๆ จริงๆ สามารถทำให้สวยได้กว่านี้อีกนะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาในเวอร์ชันอื่นๆอีกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคลิปทุกคลิปวิดีโอนะมีค่าใช้จ่ายอย่าง Shopify เนี่ยค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ ถ้าใครอยากให้พิมพ์สอนยิง ad นะ ทุกคนสามารถกด thank you นะคะ กด thank you จะมีเหมือนอ่า support นะคะ ในเรื่องของอ่า sponsor นะคะ ถ้าใครเนี่ยกด thank you ให้กับพิมพ์เนาะ เดี๋ยวพิมพ์จะรวบรวมรายได้ที่ได้นะ เดี๋ยวจะมาสอนยิง ad เว็บไซต์นะคะกับ Google นะคะ Google Ad นะคะ แล้วก็ Facebook Ad นะกับร้านค้าของเรานั่นเองนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวพิมพ์จะรวบรวม แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเงินที่ได้นั่นแหละมาสอนทุกคนยิง ad นะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่ายนะคะ พิมพ์ก็ลงในเรื่องของเวลาไป ใครอยากดูนะคะ ก็ลงในเรื่องของ ต้นทุนมาให้พิมพ์ด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากดู ใครอยากดูนะคะ เว็บไซต์ฉบับเต็มตัวนี้นะ เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ เออเว็บไซต์ตัวนี้พิมพ์จะทิ้งไว้ประมาณ สาม เดือนนะ ใครอยากดูตัวอย่างการออกแบบเว็บไซต์ก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ของพิมพ์ได้นะ เดี๋ยวพิมพ์จะ เดี๋ยวพิมพ์จะทิ้งลิงก์นี้นะคะ เว็บไซต์หน้านี้นะคะ บนด้านด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้สามารถเข้ามาดูนะคะ แล้วก็ ดูเป็นตัวอย่างแนวทางนะคะ เพื่อจะไปออกแบบเว็บไซต์ของตัวเองนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้า ใครอยากให้พิมพ์สอนทำตัว Shopify ยิงแอดก็อย่าลืมกด support นะคะ ตัว thank you